สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นวันแม่ครับ ให้แม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับ มื้อนี้เจ ริมชีครับ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ อยู่ตรงไอ้กระท่อมตกปลาครับให้พี่น้อง น้ำมาแล้วครับฮอดแล้วครับ แม่น้ำชีครับฮอดแล้วครับฮอดเสากระท่อมแล้วครับ น้ำขึ้นทุกมื้อครับพี่น้อง ตอนนี้ฮอดเสาเสากระท่อมแล้วครับ นี่ครับ กี้เขาก็นอนแขนเปลอยู่นี่นะครับ มีน้ำมาฮอดแล้ว จะได้ขึ้นเรื่อยๆสงสัยจะท่วมนะครับ นี่พิกัดตำบลท่าพระครับ จังหวัดขอนแก่นครับนี่พี่น้องน้ำไหลบักแห้งเลยครับหมองพุ่นคือหมองผมลงคลิปไอ้ถ่ายอัปเดตน้ำชีล่าสุดนะพี่น้องที่เป็นท่าเรือครับ ครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องที่เห็นเรือครับ นะครับ ตรงนั้นครับ ที่ว่าท่าเรือมีท่าเรืออยู่หั่นครับพี่น้องนะพี่น้องเห็นเรือบ่ครับนะครับ มีท่าเรืออยู่หั่นครับนี่นี่ครับท่าเรือ นี่ครับน้ำไหลแห้งครับท่วมกระท่อมตกปลาแล้วครับเรียบร้อยแล้วฮอดเสาแล้วครับนี่ครับไหลมาแห้งเลยครับน้ำมากครับนี่ผมยืนอยู่นี่ก็เจอเข้ามาแล้วครับที่ท่วมสวนพริกตาแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับแล้วก็ท่วมสวนพริกสวนผักครับนี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วเบิ่งครับเบิ่งน้ำครับเออเข้ามาแล้วครับ ถึงตะไคร้แล้วครับตาคือว่ามากวนเอาตะไคร้ท่านน่ะโอ้น้ำท่วมตายเบิดได้นี่ตาเรามาขวางพี่ครับพี่น้องเออผักอีตูที่ท่วมเบิดได้นี่เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บผักอีตูน้ำมาแล้วนี่ครับคักเลยท่วมถึงหน้าแล้วเรือมาจอดถึงถึงหน้าแล้วนี่ครับน้ำท่วมแล้วครับเข้ามาแล้วครับนี่คือทางของเขาลงมาครับเนี่ยครับนี่ตาขวพี่ยี่นี่ครับนี่สงสัยน้ำที่ฮอดบุแล้วครับมองตาขวพี่พุ่นละปีนี้โอ้พี่น้องน้ำไหลแห้งเลยครับคักเลยนะครับพี่น้องท่าเรือไกลครับโอเคครับพี่น้องอัพให้พี่น้องเบิ้งอัปเดตพี่น้องเบิ้งครับมื้อนี้น้ำชีขึ้นแห้งครับท่วมกระท่อมเฮาแล้วครับ ถึงกระท่อมตกปลาแล้ว โอเคครับพี่น้องฝากพี่น้องกด ติดตามด้วยนะครับช่อง เจ ริมชีครับ ขอบคุณครับ